ไม่สนคนมองว่าตกอับ แตงโม นิดาขายเสื้อผ้าปลดหนี้ ห้า ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงสาว แตงโม นิดา เธอได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ได้ตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สี่ จากเวทีประกวด Miss Thailand ปี สองพันสอง ต่อมาได้มีผลงานละครเรื่องแรก คือเรื่องเบญจาคีตา ความรัก ซึ่งเป็นผลงานสร้างชื่อเสียงของเธออีกเรื่องหนึ่งก็ว่าได้แต่ปัจจุบันนี้ทางด้านสาวแตงโมนั้นมักจะโดนพูดถึงอยู่บ่อยๆ เนื่องจากใบหน้าของเธอที่ดูเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนทำให้แฟนคลับไม่ชิน แต่สาเหตุแรกเริ่มที่ต้องทำให้สาวแตงโมตัดสินใจทำสวยนั้น มาจากการที่เธอเคยเจอเหตุการณ์ไม่ดีเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และจากนั้นก็ทำให้เธอต้องแก้อยู่บ่อยครั้ง จนทำเอาชาวโซเชียลมักจะจับโป๊ะของเธอกันอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหน หน้าก็มักจะเปลี่ยนอยู่เสมอจนบางรายถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์พูดถึงว่าเป็นแม่มด เรียกได้ว่าทำเอาหมดความมั่นใจอยู่พอสมควร ซึ่งก่อนหน้านี้สาวแตงโมได้โดนพูดถึงจนเสียความมั่นใจไปเลย โดยได้เล่าว่าเดินทางไปทำสวยที่ประเทศเกาหลี ทำให้ผิดไปจากเดิมจนไม่สามารถรับงานได้ โดยทางด้านแตงโมนั้นได้อธิบายเรื่องราวทั้งหมด และบอกว่าไม่สามารถรับงานละครได้เลย เนื่องจากกลัวแสดงได้ไม่เต็มที่ เพราะสีหน้ายังไม่สามารถแสดงออกได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีหนี้สิน สิบ ล้านบาท เนื่องจากที่บ้านไม่เหลืออะไรเลย งานก็ไม่มี ล่าสุดทางด้านสาวแตงโมได้เปิดใจ เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม โดยแตงโมได้ขายเสื้อผ้าปลดหนี้ได้เกินครึ่งทางจากหนี้สิน สิบ ล้านบาททางด้านสาวแตงโมได้กล่าวต่ออีกว่า เสื้อผ้าบางตัวเราใส่ครั้งเดียว เราก็เอามาลดราคา สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้ายก็ไม่แกะ เชื่อไหมขายวันละ สาม ชั่วโมงเท่านั้น ได้เงินมาวันละเกือบ สองหมื่น บาท ส่วนคอมเมนต์ที่มองว่า คือไม่สนคนมองไม่เหลืออะไร จนต้องมาไลฟ์ขายเสื้อผ้า หรือขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด เรารู้สึกว่ามันเป็นการมองคนผิดไปคนอื่นๆอีกหลายคนบ่งบอกถึงนิสัยของคนคนนั้น เราไม่ซีเรียสอะไร เพราะมันส่วนใหญ่มันจะสะท้อนกลับไปหาคนคนนั้นมากกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม